ปัญหาไม่ได้อยู่ที่หุ้นเราแพงนะหุ้นเราว่าถูกแบบเยอะมากเลยอะนะครับ
ที่ต่ำกว่าพาด้วยพี่บางตัว
แล้วบางตัวเนี่ยหนักกว่าที่คุณนาวพูดอีกอะเชื่อไหมว่าแค่ cash on hand เนี่ยใหญ่กว่า market cap ก็มีเพราะฉะนั้นปัญหาเราไม่ใช่เรื่องความแพงหุ้นเราถูกนะครับแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่ามันขาดความเชื่อมั่นแล้วก็ไม่มีเม็ดเงินที่เข้ามา support นะครับทีนี้ถ้าดูตามความพยายามของทางการทางตลาดที่มีข้อเสนอออกไปเนี่ยนะครับก็ล้วนแต่เป็นข้อเสนอที่ต้องการที่จะดึงเม็ดเงินเนี่ยให้เข้ามากระตุ้นครับอย่างเช่น
ค่ะ ค่ะ อืม
ตัวที่บอกว่า ถ้า ทีซ่านะครับก็คือว่าเลียนแบบคล้ายๆนิซ่าของตัว ญี่ปุ่นที่ทำเมื่อปี 2023 นะครับเพราะตอนนั้นเขาทำปุ๊บเนี่ยนะครับปรากฏว่าหุ้นมันขึ้นนะครับประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับในช่วงปีนั้นนะครับก็คือว่าให้
อืม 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 อืม
investor เนี่ยนะครับซื้อหุ้นนะครับลงทุนระยะยาวแล้วไปลดหย่อนภาษีได้
ค่ะ
ESG Fund เนี่ยนะครับส่วนใหญ่คนรอซื้อช่วงปลายปีใช่ไหมกองทุนประหยัดภาษีเขาบอกว่าเอ๊ะถ้าให้คนมาซื้อช่วง2เดือนนี้ล่ะแล้วให้ส่วนเพิ่มเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
เป็นลดหย่อนภาษีเพิ่มอันนี้จะ
โอ้ ภาษีเพิ่ม
work ไหม ก็คือว่าเป็นแนวคิดเนี่ยก็คือเขาก็พยายามคิดในหลากหลายแง่มุมหลากหลายแนวทางแก้ถาวรมันคือแก้ในเชิงโครงสร้างซึ่งทุกคนก็พูดกันหมดเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ทันใจแค่นั้นเองนะครับทีนี้ถ้าแก้ในระยะสั้นเนี่ยนะครับผมคิดว่าพวกมาตรการต่างๆนะครับที่นำเสนอขึ้นมาในเรื่องของตัวการดึงเม็ดเงินเข้ามานะอันนั้นมีส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่า
อืม อืม ค่ะ
อะไรจะไปสร้างความมั่นใจนะครับก็อาจจะต้องไปดูในตัวต้นตอนะครับว่าคนกลัวเรื่องอะไรกันบ้าง ประเด็นที่มาของความไม่เชื่อมั่นเนี่ยนะครับเรื่องเศรษฐกิจมีส่วนนะครับอย่างที่อธิบายไปนะครับแล้วก็เรื่องของตัวเม็ดเงินนะครับที่ไม่กลับมานะครับสู่ตลาดหุ้นบ้านเราแถมเม็ดเงินในบ้านเราเนี่ยไหลออกด้วยนะครับทีเนี้ยนะครับมันก็เลยบอกว่าเอ๊ะเราหวังว่า
ค่ะ ค่ะ
foreign จะ net buy กลับเข้ามานะครับแต่ขณะเดียวกันเงินเรายังออกอยู่เนี่ย ผมว่ามันเป็นความหวังที่ <laughs> ดูแล้วค่อนข้างจะ
เลื่อนลอย
มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ไม่มากเท่าไหร่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันก็เลยเห็นภาพว่าตลาดเราเนี่ยถอยลงไปเรื่อยๆ นะครับทีนี้นะครับถามว่าโอเคแล้วในมุมตลาดเนี่ยนะครับเอามีแนวทางไหนนะครับในการที่จะ
ค่ะ
เข้าไปกระตุ้นนะครับมันก็คงกระตุ้นในเรื่องของตอนนี้ไม่ได้ปัญหาไม่ได้อยู่ที่หุ้นเราแพงนะหุ้นเราว่าถูกแบบเยอะมากเลยอะนะครับ
ที่ต่ำกว่าพาด้วยพี่บางตัว
แล้วบางตัวเนี่ยหนักกว่าที่คุณนาวพูดอีกอะเชื่อไหมว่าแค่ cash on hand เนี่ยใหญ่กว่า market cap ก็มี
โอ้
แล้วบางตัวนะครับเราทำ ratio ตัวนึงออกมาปรากฏว่าเราใช้ตัว current asset value per share ก็คือว่าปกติเราดู book value ใช่ไหม
อื มค่ะ
book value เนี่ยมันใช้ total asset
ค่ะ
แล้วก็หักด้วยหนี้ ออกมาเป็น
อืม
book value อันนี้ไม่เอา total asset เอาแค่ current asset มาแล้วเอาหนี้หักไป <laughs> มันใหญ่กว่า market cap อีก
โอ้
แล้วจริงๆหุ้นนะ700กว่าตัวเนี่ยนะครับตั้งมีขนาด
ค่ะ
price to book value ตั้งแต่1เท่าลงมานะครับประมาณ480ตัว
ค่ะ อืม
ในเซ็ตร้อยมี1เท่าลงมาเนี่ย ประมาณ41ตัว
อืม
Dividend yield เราอยู่ที่ประมาณสัก 4.3% 4.1%
อืม
นะครับแล้วก็อีกมุมหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
PE นะครับถ้าเรามองไปข้างหน้านะครับแล้วโอเคสมมุติว่าเราตัดบางตัวที่ PE สูงมากอย่าง Delta ออกไปเนี่ยนะครับ PE เราอยู่แค่ประมาณสัก 12-13 เท่าเองอะ
โอ้โหนี่ย้อนหลังกลับไปที่ช่วงสถานการณ์ไหนที่เรา12-13เท่าเนี่ยพี่เทิด
ซึ่ งผมว่า ใช่โอ้
ในสถานการณ์ไหนคะ
ผมว่า ส่วนใหญ่ผมจะไปเทียบช่วงโควิดอะ คือไม่ว่าจะเป็น
อ๋อ
price to book value หรืออะไรตอนนี้เนี่ยมันไปเท่ากับโควิดก่อนที่จะเจอวัคซีนนะที่เราถูกถล่มแบบหนักๆเลยตอนนั้นนะ
ค่ะ อืม อืม
มันไปอยู่ตอนนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาเราไม่ใช่เรื่องความแพงพูดเราถูกนะครับแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่ามันขาดความเชื่อมั่นแล้วก็ไม่มีเม็ดเงินที่เข้ามา support นะครับทีนี้ถ้าดูตามความพยายามของทางการทางตลาดที่มีข้อเสนอออกไปเนี่ยนะครับก็ล้วนแต่เป็นข้อเสนอที่ต้องการที่จะดึงเม็ดเงินเนี่ยให้เข้ามากระตุ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฐานแรกเลยเนี่ยนะครับก็คือตัวกองทุนประหยัดภาษีนะครับตอนนี้เรามี Thailand ESG Fund ใช่ไหมนะครับเพียงแต่ว่า Thailand ESG Fund เนี่ยนะครับ Investor เลือกได้ว่าจะไปกองหุ้นจะไปกองตราสารหนี้หรือจะไปกองผสม นะครับนั่นก็แปลว่าอาจจะเข้าตลาดหุ้นเนี่ยไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่
ค่ะ อืม
นะครับทีนี้นะครับก็มีไอเดียว่าเอ๊ะ
อืม
LTF นะครับที่ครบกำหนดเนี่ย ถ้าจะหยุดการขาย ให้เขาสามารถโอนย้ายนะครับมาที่ตัว
อืม
ESG ได้ไหมนะครับซึ่งอาจจะมีการตั้งขึ้นมาเป็นThailand ESG X นะครับก็บอกว่าโอเคโอนกลับเข้ามาได้
อืม
500,000 บาท นะครับที่ Market Value ณ ปัจจุบันนะ 500,000 บาท
อืม
นะครับอันนี้คือเป็นตัวที่ยับยั้งนะครับการขายได้บางส่วนนะครับแล้วก็มีข้อเสนออีกเยอะแยะมากมายซึ่งผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะถูกเอามาบังคับใช้ได้หรือเปล่านะครับอย่างเช่น
ค่ะ อืม
ตัวที่บอกว่า ถ้า TISA นะครับก็คือว่าเลียนแบบคล้ายๆ NISA ของตัว ญี่ปุ่นที่ทำเมื่อปี 2023 นะครับเพราะตอนนั้นเขาทำปุ๊บเนี่ยนะครับปรากฏว่าหุ้นมันขึ้นนะครับประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับในช่วงปีนั้นนะครับก็คือว่าให้
อืม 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 อืม
investor เนี่ยนะครับซื้อหุ้นนะครับลงทุนระยะยาวแล้วไปลดหย่อนภาษีได้นะครับทางตลาดเองผมก็เชื่อว่ามีแนวคิดอันนี้นะครับแต่ก็ต้องดูว่าจะได้รับการเห็นชอบไหมนะครับเพราะว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับการลดหย่อนภาษีนะครับถ้าเยอะเกินไปก็ไม่แน่ใจว่าทางสรรพากรจะยอมหรือเปล่านะครับแล้วก็มีอีกไอเดียนึงถูกโยนขึ้นมานะครับก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะก็คือว่าแต่ถ้าได้ผมก็เซอร์ไพรส์นะครับก็คือว่าESG
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
Fund เนี่ยนะครับส่วนใหญ่คนรอซื้อช่วงปลายปีใช่ไหมกองทุนประหยัดภาษีเขาบอกว่าเอ๊ะถ้าให้คนมาซื้อช่วง2เดือนนี้ล่ะแล้วให้ส่วนเพิ่มเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
เป็นลดหย่อนภาษีเพิ่มอันนี้จะ
โอ้ ภาษีเพิ่ม
work ไหม
อืม
คือว่าเป็นแนวคิดเนี่ยก็คือเขาก็พยายามคิดในหลากหลายแง่มุมหลากหลายแนวทางนะครับในการที่จะดึงเม็ดเงินเนี่ยให้กลับเข้ามาสู่ตัวตลาดให้ได้
ค่ะ
นะครับซึ่งผมบอกว่าสุดท้ายเนี่ย
อืม
ขนาดเม็ดเงินนะครับมันคือตัวที่สะท้อนให้เห็นว่าคนเนี่ยกลับมาเชื่อมั่นเพิ่มมากขึ้นหรือยัง
อืม
นะครับ
อืมค่ะแต่อย่างพี่เทิดบอกไปนะคะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อมั่นก็พูดง่ายๆคือเขาบอกว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องของวิกฤตศรัทธาแล้วต่อให้ใส่เงินคือเราสังเกตว่ามันมีมาตรการที่จะเพิ่มวงเงินให้เยอะนะคะปลายปีที่แล้วก็มีวงเงินในเรื่องของ Thailand ESG นะคะก็เพิ่มให้อีก 200,000 ก็กลายเป็นกองนี้ 300,000 จากเดิม100,000เป็น 300,000 แล้วก็ ลดเวลาการถือครองลงอีกจาก8ปีเหลือ5ปีอีกก็กระตุ้นได้น้อยมีกองทุนรวมยุวพัฒน์อีกนะคะพี่เทิดแล้วก็บอกว่าจะมี
ใช่
LTF ขึ้นมาอีกแต่ว่าต่างๆที่ออกมาเนี่ยทั้งที่แบบออกวงเงินมาจริงแล้วก็บอกว่ากำลังจะออกเนี่ยแต่มันก็ทำให้หุ้นไม่ได้ขึ้นมากนะคะทีนี้ตัววิกฤตศรัทธาเนี่ยปกติแล้วเนี่ยมันจะต้องแก้ด้วยอะไรดีคะพี่เทิดเพราะว่าตอนนี้คือเงินมันหายหมดแล้วมันแห้งจากตลาดไปหมดเลย
คือถ้าแก้ถาวรมันคือแก้ในเชิงโครงสร้างอ่ะซึ่งทุกคนก็พูดกันหมดเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ทันใจแค่นั้นเองนะครับทีนี้ถ้าแก้ในระยะสั้นเนี่ยนะครับผมคิดว่าพวกมาตรการต่างๆนะครับที่นำเสนอขึ้นมาในเรื่องของตัวการดึงเม็ดเงินเข้ามานะอันนั้นมีส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่า
อืม ค่ะ
อะไรจะไปสร้างความมั่นใจนะครับก็อาจจะต้องไปดูในตัวต้นตอนะครับว่าคนกลัวเรื่องอะไรกันบ้างนะครับก็ต้องไปแก้ความกลัวตรงนั้นนะครับอย่างถ้ากลัวเรื่องเศรษฐกิจนะครับก็อาจจะต้องบอกว่าเอ๊ะมันมีมาตรการอะไรนะครับในการที่จะทำให้เราอยู่รอดปลอดภัยนะครับไม่ต้องเผชิญกับตัว
อืม
trade war นะครับที่หนักๆบ้างนะครับมีไหมนะครับหรือว่าโอเคถ้ากลัวประเด็นนะครับในเรื่อง
ค่ะ
short sell เรื่อง program trade นะครับมีมาตรการอะไรที่จะไปลดความกลัวนะครับของ investor ตรงนี้ไหม
อืม
นะครับผมมองว่าถ้าจะแก้ระยะสั้นก็ต้องไปลดความกลัวลดความกังวลเนี่ยในประเด็นต่างๆนะครับที่ investor กังวลกันนะครับอันนี้ผมอาจจะแค่ยกตัวอย่างนะไม่กี่ตัวนะครับแต่ว่า
อืม ค่ะ
อาจจะมีอีกหลายส่วนก็ได้นะครับที่เป็นประเด็นที่กังวลนะครับก็ถ้า
ค่ะ
short term นะครับก็ต้องมีเหตุผลนะครับในการที่จะไปคลายความกังวลให้กับเขานะครับถ้าเป็น
ค่ะ
long term ทุกคนทราบกันอยู่แล้วนะครับว่ามันก็ต้องไปแก้ในเชิงโครงสร้างมันจะเป็นโครงสร้างเศรษฐกิจหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ซึ่งผมว่าก็พูดกันเยอะแล้วนะครับเพียงแต่ว่าไอ้การปรับในเชิงโครงสร้างเนี่ยมันต้องใช้เวลานานแค่นั้นเอง
ค่ะ
ครับ
เอาที่สุดแล้วที่น่าจะทำให้ทางนักลงทุนสถาบันน่าจะซื้อเพิ่มขึ้นนะคะต่างประเทศน่าจะสนใจเรามากขึ้นก็คือเรื่องของผลประกอบการที่ไม่ได้สร้างให้นักลงทุนผิดหวังนะพี่เทิดในปีที่แล้วเนี่ยผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยคือทำให้เราเชื่อมั่นขึ้นได้ไหมคะแล้วมันมีแรงเหวี่ยงมาถึงปีนี้ไหมคะว่ามันจะดีต่อ
ก็ ตอนแรกครับผมก็หวังเรื่องนี้นะที่จะเข้ามาเป็นตัวช่วยนะครับแต่พอเห็นตัวเลขearning
อืม ค่ะ
ที่ประกาศออกมาเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่าตัวเลขที่ออกมาเนี่ยนะครับมันเป็นอะไรที่ ต่ำกว่าที่คาด
อืม
นะครับคือ earning ถ้าหากว่าเราไปดูย้อนหลังนะครับของปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราเห็นตัวเลขเนี่ย quarter 1สูงสุดนะครับ quarter 2ลดลงมา
ค่ะ
quarter 3ลดต่ำลง แล้ว quarter 4ก็ต่ำกว่า quarter 3อีก ต่ำ Q on Q นะครับซึ่งผมว่าลักษณะแบบนี้นะครับมันก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่บอกว่าต่ำกว่าคาดนะครับทีนี้ต่ำกว่าคาดแล้วเนี่ยนะครับมันนำมาด้วยอะไรนะครับมันก็จะนำมาด้วยการ
ค่ะ
revise down นะครับพวกตัวเลขคาดการณ์กำไรเนี่ยในปีถัดไปก็คือในปี
อืม
68 นี่แหละนะครับทีเนี้ยนะครับเห็นหรือยังนะครับก็เริ่มเห็นนะครับอย่างตัวเลขนะครับถ้าเป็น
ค่ะ
Bloomberg Consensus เนี่ยก่อนหน้านี้ก็คืออยู่ที่ประมาณสัก 96 นะครับของเราเองเนี่ยของ
ค่ะ
Asia Plus นะครับเราปรับลงมาแล้วนะครับเหลือแค่ประมาณ 89 นะครับอันนี้ก็ถือว่าปรับลงมาค่อนข้างแรงแล้วนะครับแล้วขนาดปรับลงมาแรงแล้วเนี่ยนะครับผมว่า
โอ้โห 90 แรงมาก
valuation เราเนี่ยมันก็ยังถูกอยู่ดีอะนะครับก็
อืม
PE เนี่ยก็ต่ำมากนะครับผมลองเอาเครื่องคิดเลขมากดสดๆดูแล้วกันนะครับตอนนี้ 1,170 นะครับหารด้วย 89 นะครับ 13 เท่าเอง
อืม
นะครับอันนี้คือปรับแบบลงแบบสุดๆแล้วนะครับก็ยังอยู่
อืม ค่ะ
13 เท่าอยู่นะครับแล้วถ้าหากว่าเราexclude หุ้นที่ PE สูงมากๆ market cap ใหญ่มากๆเนี่ย
ออกไปอีก
ออกไปเนี่ยมันก็จะเป็น PE ที่ต่ำกว่านี้อีกนะครับแล้วสมมุติว่าโอเคได้สักผมใช้
อืม
13 เท่าก็ได้นะครับถ้า 13 เท่าเนี่ยคำนวณออกมานะครับเป็น market earning yield นะครับมันอยู่ที่ 7.6% นะครับตอนนี้ดอกเบี้ยนโยบายหรือว่า
อืม
bond yield 1 ปีเนี่ยเราอยู่ที่ 2% นะครับมันแปลว่า
ค่ะ
market earning yield gap เนี่ย เรา 5.6 ถึง 5.7% เลยนะ
อืม
ซึ่งมันกว้างมากอะนะครับจริงๆก็เลยเป็นการตอบแบบ
ค่ะ
ภาคเศษแล้วกันนะครับว่าโอเคถามว่า earning ช่วยไหมนะครับเบื้องต้นก็บอกว่ามันไม่ค่อยช่วยเยอะเพราะว่ามันต่ำกว่าคาด นะครับแต่พอคำนวณออกมาปุ๊บเนี่ยปรากฏว่า
อืม
ปรับประมาณการลงแล้วนะครับผมใช้ 89 บาทนะครับคำนวณกลับออกมาที่ index เนี่ย 1,170 คำนวณแบบสดๆเลยนะครับมันอยู่ที่ประมาณ 7.69% earning yield นะครับแล้วถ้าเอาตัว
อืม
bond yield 1ปีนะครับซึ่ง yield มันพอๆกับตัวดอกเบี้ยนโยบายนั่นแหละอ่ะหักออกด้วย 2% นะครับจาก
ค่ะ
7.69 มันก็เหลือประมาณ 5.69%
อืม
ซึ่ง Market Yield Gap มันกว้างมากเลยนะครับ gap ตรงนี้มันหมายความว่าถ้าคุณย้ายเงินจากพันธบัตรแล้วมาซื้อหุ้น
อืม
คุณจะได้ผลตอบแทนที่สูงกว่าพันธบัตรเนี่ย
ค่ะ ค่ะใช่
5.7% อ่ะ
ค่ะเอาได้เงินปันผลด้วยนี่ยังไม่คำนวณเป็นปันผลเข้าไปอีก
กว้างมาก อันนี้อาจจะ include อยู่แล้วนะครับเพราะนี้คำนวณเป็น earning yield ใช่ไหมมันต้อง include ปันผลอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาแต่ถ้าเอาเฉพาะปันผลเนี่ยก็ได้ 4%กว่าอยู่ดีอ่ะ
อ๋อ include ไปอีกแล้วใช่ ไหม อ๋อ อืม ค่ะ อืมค่ะถ้าเทียบกับเรื่องของฝากดอกเบี้ยก็คนละเรื่องกันเลยเรื่องเงินเฟ้อมาอีก
<laughs> ใช่ไหมฮะ ใช่ ใช่ใช่เนี่ยก็คือผมก็บอกว่าตลาดเนี่ยมันมีไม่ได้เป็นปัญหาเรื่องความแพงเลยเรามีความถูกเรามีหุ้นที่ถูกๆเนี่ยอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับแต่ปัญหามันอยู่ที่ความไม่มั่นใจเราเห็นจาก
อืม ค่ะ อืม
volume นะครับแบ่งเป็นเรื่องของความไม่มั่นใจในเชิงเศรษฐกิจว่าเฮ้ยครึ่งปีหลังเราจะเจออะไรบ้างเนี่ยเจอ trade war ไหมเจออะไรไหมนะครับแล้วก็อะไรที่จะไปต่อสู้
ค่ะ
ในการที่ยับยั้งผลพวกนี้ได้บ้าง
ค่ะ
ดอกเบี้ย หรือว่าตัว มาตรการการคลัง
ค่ะ
จะไปช่วยผลักดันมันได้ไหมนะครับแล้วก็มาถึงเรื่องการเรียกความเชื่อมั่นคือเรียกเม็ดเงินกลับมาเพราะว่า
อืม ค่ะ
Active Account เราหายไปเยอะมากหายไปมากกว่าครึ่ง
อืม
นะครับแล้วเงินก็ไหลออกใช่ไหมนะครับเงินเราเองนี่แหละไม่ใช่เงินฝรั่งเลยเงินเราก็ไหลออกนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ก็เลยต้องดูว่าอ่ะเนี่ย จะดึงกลับเข้ามาได้ยังไงนะครับก็เป็นที่มาของมาตรการในการที่จะดึงต่างๆเข้ามานะครับแล้วก็บอกว่าโอเคอะไรที่จะช่วยดึงกลับเข้ามาได้นะครับนอกจากกองทุนประหยัดภาษีแล้วนะครับอะไรที่เป็นความกลัวของเขาเนี่ยพยายามแก้ที่ความกลัวของเขาอะ
ค่ะ อ่าฮะ
นะครับแต่ว่าเรามีความถูกเป็นฐานที่สำคัญอยู่
ก็ ค่ะ หนึ่งในความกลัวก็คือกลัวเข้าไปซื้อแล้วหุ้นมันตกอีกพี่เทิด
อ่า
อันนี้
<laughs> อันนี้มันต้องแก้ส่วนตัวแล้วก็คือ
เราเข้าใจนักลงทุนกลัวที่สุด
ผมมองว่าคือที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็บอกว่า อย่าไปซื้อครั้งเดียวเยอะๆให้แบ่งไปหลายๆไม้นะครับซึ่งผมว่าพูดมานานมากแล้วผมว่าไม้หมดแล้วล่ะนะครับถ้าทำต้องทำเป็นกองไม้ที่กองไว้เยอะมากแล้วก็ค่อยซื้อคือหลักการผมตอนนี้คือว่า
อ่า ค่ะ
ถ้าหุ้นตกลงมาแบบแรงๆแบบเซอร์ไพรส์เยอะๆเนี่ย ซื้อ แต่ถ้าวันไหน
อืม
rebound ดีขึ้นไปเนี่ยผมไม่ตาม
อื
<laughs> ก็ใช้วิธีแบบนี้ก็ได้แต่ว่าแบ่งต้องแบ่งออกเป็นแบบหลายไม้มากๆนะครับทยอยซื้อแบบ
ม ค่ะ
ทีละน้อยๆอ่ะ นะครับแล้วก็เข้าไปแล้วก็พยายามเลือกหุ้นประเภท
ค่ะ ค่ะ
High Dividend อะไรต่อมีอะไรไปนะครับ
อ่าค่ะพี่เทิดบอกว่า EPS growth ปีนี้เหลือแค่ 89 ก็แสดงว่าปีนี้ตัวการปรับขึ้นของดัชนีตลาดหุ้นที่เราปรับคาดการณ์ก็จะไม่เยอะด้วยใช่ไหมคะเอเชีย
ก็
ไม่มองว่าไม่เยอะ
ไม่เยอะครับไม่เยอะนะครับจริงๆถ้าหากว่าดู
ค่ะ
89 นะครับถ้าใช้ ฐาน PE นะครับก็ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้ประมาณ 15-16 เท่ามันก็จะเหลือประมาณสัก 1,400 กลางๆแถวๆนั้นนะครับจริงๆผม
อืมโอ้จากนี้ไปก็หลายหลายหลายร้อยจุดเหมือนกันนะคะ
ยังไม่ใส่ตัวเลขเป๊ะ ครับใช่ครับก็จริงๆมันคำนวณเพราะว่า เราอยู่บนฐานว่า valuation เราถูก
ค่ะ
นะครับมันก็เลยเวลาคำนวณกลับออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็เลยให้ upside ที่เปิดอยู่
อ่าค่ะ
นะครับคือเมื่อก่อนถ้าบอก 1,450 เนี่ยคนบอกว่าโอ้ทำไมให้น้อยจัง <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่น้อยแล้ว
<laughs> พี่เทิดคะที่เคยมาให้สัมภาษณ์เราปลายปีที่แล้วที่พี่เทิดเตือนเอาไว้บอกว่าจะมีแรงขายของ LTF เนี่ย200,000 ล้านแล้วปรากฏว่าต้นปีมาถล่มขายจริงๆเขาเรียกว่า ดัชนีหุ้นนี่คือเอาไม่ขึ้นเลยนะไม่สามารถขึ้นได้เลยนะช่วงมกราคมนี่โอ้โหโดนหนักมากเข้าใจว่าตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ180,000นะคะตามตัวเลขที่ทางนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เขา
ครับ ผมว่าน่าจะถอยลงไปมากกว่านั้นแล้วล่ะครับเพราะว่าวันที่180,000เนี่ยก็คือวันที่พูดถึงว่าถูกพูดถึงว่าเอ๊ะจะมีมาตรการอะไรที่เข้ามาช่วยแล้วมีแนวคิดว่าเอ๊ะจะมีบางส่วนให้โอนกลับมานะครับแต่หลังจากนั้นมาก็ยังมีแรงขายอยู่นะครับผมก็ว่าน่าจะถอยลงมาบ้างบางส่วนแล้วนะครับก็อาจจะต่ำกว่า180,000แล้วล่ะนะครับผมเชื่อว่าตัวเลขเป็นแบบนั้นนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
น่าจะหยุดขายหรือยังคะพี่เทิด
ยากครับ <laughs> ตอบยากเพราะว่าจริงๆตัวที่จะมาช่วย support เนี่ยนะครับถ้าเขาหยุดการขายก็ต้องบอกว่าโอเคให้เขาไปพักที่ไหนล่ะนะครับหรือว่ามีแรงจูงใจอะไรนะครับก็จะบอกว่าตอนนี้นะครับถ้าไม่มีกลไกอะไรมาช่วยเลยนะครับบอกว่าต้องเชื่อมั่นตลาดเนี่ยนะครับไอ้ความเชื่อมั่นมันไม่มานะครับถ้าไม่มานะครับคนเห็นบอกว่าโอเคโหถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันทนไม่ไหวแล้วอ่ะก็ต้องไปใช่ไหมนะครับทีนี้นะครับก็ต้องดูที่ว่า ไซส์นะครับของแนวทางที่บอกว่าจะให้โอน LTF นะครับไม่ต้องขายให้โอนออกไปเป็นกองทุนประหยัดภาษีกองหนึ่งจะใช้ชื่อโอเคไทย ESG หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าเป็นกองทุนประหยัดภาษีกองหนึ่งเนี่ยได้ 500,000 บาทนะครับตัวเนี้ยนะครับน่าจะเป็นตัวที่ช่วยหยุดยั้งการขายได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ถามว่าทั้งหมดไหมนะครับอาจจะไม่ใช่ทั้งหมด
อืม
นะครับเพราะว่าอะไรนะครับ
อืม
คุณเราจำได้ไหมตอนที่ เขาซื้อ LTF กันเนี่ยปีสุดท้ายคือปี 2019 นะครับตอนนั้นซื้อได้ลดหย่อนได้
อืม
500,000 บาทใช่ไหมนะครับแล้วก็ถือครอง
ค่ะ
5 ปีเงื่อนไขเหมือนตอนนี้เลยนะครับยอดซื้อที่พีคเนี่ย
ค่ะ
70,000 กว่าล้านเอง
อืม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ไซส์นะครับเมื่อกี้ผมก็ยังบอกว่าโอเคไม่ถึง 180,000ละนะครับแต่ว่าโอเคถ้าสมมุติ
อ่า
150,000เนี่ยมันก็ยังเหลืออีกก้อนหนึ่งใช่ไหม
เป็นแสน ค่ะ
นะครับซึ่งอันเนี้ยมันผมว่าต้องทำควบคู่กันระหว่าง การสร้างความเชื่อมั่นโดยการที่จะให้ เหตุผลในการที่จะไปลดเรื่องประเด็นความกลัวทั้งหลายทั้งในเชิงเศรษฐกิจทั้งในเชิงกลไกตลาดเนี่ยนะครับ
อืม อืมค่ะ
ให้ได้ไม่งั้นเนี่ยนะครับต่อให้มีตัวกองทุนประหยัดภาษีเนี่ยมันก็ดูดซับได้ไม่หมดนะครับ
ค่ะโอ้พี่เทิดนั่นแสดงว่า
ถูกไหมครับเพราะว่าถ้ากลุ่มคนซื้อมันเป็นแค่นั้น
ถ้าไม่ทำอะไรเลยก็หุ้นก็คงจะไหลไปเรื่อยๆนะคะ
ถ้าไม่ทำอะไรเลยนะครับผมว่าแรงขายเนี่ยมันก็ยังมีอยู่แต่ถึงจุดหนึ่งนะครับก็ต้องเชื่อในเชิงของตัว valuation ในเชิง fundamental เหมือนกันว่าถ้ามันถูกมากๆแล้วนะครับคนก็บอกว่าโอเคขายไปก็โอ้โหคือส่วนหนึ่งอ่ะผมมองว่าคนที่ยังไม่ขายนะคือคนที่ทำใจ cut loss ไม่ได้ นะครับกลุ่มนี้เยอะไหมผมว่าเยอะ
อืม อืม
นะครับกลุ่มนี้อาจจะไม่ได้มีแรงขายออกมาก็เป็นไปได้เหมือนกัน
อ่า อ่าค่ะโอ้นี่สายที่เขามองว่าตลาดหุ้นจะลงแรงๆนี่บางคนนี่มองไปถึง700จุด800จุด900จุดเลยนะคะพี่เทิด
อย่าให้เป็นอย่างนั้นเลยครับ
หลุดผ่านกันไปเลย
อย่าให้เป็นอย่างนั้นเลย
แต่จริงๆ
คือผมเพิ่มพยายามให้มุมว่า
ค่ะ
ในเชิง valuation หลายๆมุมเนี่ยนะครับอย่างที่ทยอยเล่าให้ไปเนี่ยเราถูกมากเลยนะครับมองในแง่
อืม อืม
price to book value เนี่ยก็หูหุ้นแบบ1เท่า book value ลงมาเนี่ยแบบเยอะมากเป็นส่วนใหญ่ของตลาดแล้วนะครับ dividend yield ก็ 4% market earning yield gap ก็ตั้งเกือบเกือบ 6% 5.7 ใช่ไหม
ค่ะ
ก็ผมว่าองค์ประกอบความถูกเนี่ยมันมีความพร้อมของมันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็จริงๆยังผมยังไม่กล้าจะมองไปถึงขนาดนั้นเลยนะครับจาก1,300หลุด1,200เนี่ยโอเคผมเชื่อนะครับแต่ถ้าจะไปหลุดพันผมว่ามันดูแล้วมันทำใจไม่ได้นะเกินไป
ค่ะ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ